โอ้ยังเต็มเหล่าอยู่เลยเขาตั้งหลายเลี้ยเนี่ย
เอาไปเพื่อนไม่เข้าเลยเด้อ บ่เลือกเราได้แต่จ่ายเงิน
มึงเด้อนี่เด้อ <laughs> เอาแบบนี้เลยได้
บ่แจ้ง บ่แจ้ง
หน่อยๆว่าเอาได้เอาใหญ่ๆสิได้ กินกล้วยกันเนาะ
แซ่บบ่
มันหวานสุก
สวัสดี FC
สบายดี FC
สวัสดี สวัสดี
มื้อนี้วันเสาร์เนาะสิพาครอบครัวไปปิกนิกอยู่เฮือนป้าอยู่บ้านโพนม่วง เห็นลุงโทรศัพท์มาหาเนาะไปกินสินจุ่มยังไงล่ะ เฮาสิซื้อเครื่องไปเพิ่มจักหน่อย นี่แดดๆพาไปชมบรรยากาศปิกนิกอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา ก่อนกลับไปสู่เวียกที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะมื้อวันอาทิตย์กะสิเดินทางกลับไปที่นครหลวงเวียงจันทน์ละ แวะซื้อน้ำก่อนห้าน ใกล้ๆเฮือนนี่แหละนี่ ขายน้ำก่อนขายน้ำอัดลม โอ้เอามาให้ โยเกิร์ตก็มีปะ เอาในอันนึง
เด้เอารถไหน
เอารสยังก็ได้สตรอเบอรี่ยังก็ได้เอามารส ขอย่านขอกินมาไว้เขา ตัวสวย <laughs> ในบ้านละวันหนำ
อย่าว่าเดี๋ยวนั้น
ไอเตอร์ขี้ค้านไปว่าซั่นเนาะ ไปที่ไหนพี่น้อง
ตอนนี้เข้ามาหอดบ้านคอนวัดมาเบิ่งเด้อปั๊มน้ำมันเปิดอยู่ปั๊มน้ำมัน
บ้านหัวหาง
ดีที่เขาเติมมาแต่เวียงจันทน์เนาะ น้ำมันปิดแล้วปั๊มน้ำมันนี่ คนมาซื้อเนาะถือตุกมาจบเจือได้ ไปซื้อปั๊มหน่อยพุ่นไอ้ปั๊มแคมทางอะนะ ตามแคมทางเขาขายแต่ว่า ตุกหนึ่ง50นะลิตรครึ่งนะ ต้นทุนอยู่ประมาณ จะพันก็30 29,000 29,000เนาะต้นทุนมันเนาะ ไร29,000นะ มาขาย50แต่กับไรหลายเลย อนุชิตอยู่บัดศอก ผู้รุ่นเลยอยู่ในตลาดนะสามัคคี
เห็นบ่เนี่ย ไม่มาดู เห็นแต่สี
ตามแคมทางนี่เขาขาย ตามหันแคมทางนี่
เดี๋ยวเขาไปซื้อบทเรียนของเรา
หันได้ขายย่อยซื้ แชมพูไปนะ สร้างหัวให้มาให้มัน
ซาดิสด
อันนี้ก็มีบ่เนี่ย
อืม
ถามเบิ่งอันนี้ตลาดเนาะตลาด เนาะบรรยากาศตลาด เก่าเมืองลองซานยังขายตามแคมทางคือเก่า
ไปเล่นน้ำ
ไปสวนเนาะบ่แม่นไปเฮือนเด้ ไปนา ในทางเข้าบ้าน โพนม่วง บ้านโพนม่วงติดแคมน้ำซานเลยได้เนาะ เข้าไปนี่ประมาณ1 กิโลเมตร เพื่อนผู้ใดนี่ หลังใหญ่เนาะ แท็กน้ำประปาครับ โอ้สะดวกเลยไปสั่นบัดนี้
ประมาณกิโล
ความอยู่อะ
กิโลเก็บปักก็ให้แม่ได้มาก็เลี้ยง แม่เก็บซื้อเนี่ยบักปีมาเลย
ที่เก่าเวลาเดิม ที่เก่าเวลาใหม่ ยามฝนเนาะทางอยากเปื้อนๆจักหน่อย ฮอดเลยเด้อตอนนี้ฮอดหน้าลุงตีปลาเลี้ยงเลยเนาะ ไปทางใดดีเนี่ย ลองเบิ่งกันเลย
ตุก
ต่อว่าหันโอ้ขี่ตามต่อเลยเซ็ตนะฮะ
โอ้ต่อ
คือบ่พากันขุดออกวะ
ไปนี่ไปพอพี่ไปไว้เลือกเราได้แต่จ่ายเงิน
เบิ่งเด้อนี่เด้อ <laughs> เอาแบบนี้เลยได้
บ่แจ้ง บ่แจ้ง
หน่อยๆว่าเอาได้เอาใหญ่ๆสิได้ กินกล้วยกันเนาะ
แซ่บบ่
มันหวานสุก สุกครับ
นี่ใส่แล้วนะ มีบางเบียร์ผม
เด้อมื้อนี้เด้อ บรรยากาศเอาแคมป์ท้องหน้าไปเลยแหละมื้อนี้ ลุงตีไปหาปลาวะ
ไป อาบน้ำลิ้น
ได้วะ
ได้ น้ำลายพด
บ่ได้ อาทิตย์ก่อนบ่น้ำท่วมนะ น้ำท่วมมันน้ำฝนตกหลายอยู่ลองซ่าน น้ำขึ้นเต็มไหนาเนี่ย หลวงไปเลย เบิ่งภาพมาเบิ่งกอไผ่ อันนี้เอาอันนี้แหละ เล้าไม้ไผ่เป็นไม้ทูนี่เด้ นี่เนาะกำลังก่า กอไผ่ไปปลูก พักอันนี้ก็มีนี่ ยังบ่ทัน เกิดนอซ้ำเนี่ยแต่ว่าอยู่เฮือนได้แกงละมันสุ่มเนาะ อยู่เฮือนเนี่ยมันสุ่มแต่ว่าอยู่นี่มันบ่สุ่ม จังใด ออกหลานะอยู่นี่ออกหลา แต่ว่าไม้มันจะลำใหญ่ๆ มื้อนี้เอาบรรยากาศแคมป์เถียงนาเลยแคมป์ทุ่งนาเลยเนาะ มาหลินเนาะมาปิกนิกมาพักผ่อน ก่อนกลับไปสู่อยากต่อ
โทรมาเด้อ
ยกยก <laughs> ออกกล้องเลยยกยก <laughs> สังสรรค์วันครอบครัว <laughs>
บ่ใหม่
สินจุ่มโอ้จะขึ้นมายังไงนี่ไปไปจะน้อยจังเขาเบิดตอนนี้ก่อนจังเขา <laughs>
ไม่รู้ผมนะมันคือไปเกิดสมัยละ โอ้เราจะไป รวมหัวเลยสบุคนว่าอยู่หน้า
ดอก ควันบงมอน ควันไม่ค่อยบงมอนมาน้อยนึงก็ห้าลายนี่แหละ กินจักสองจอกก็ไม่พอจอกเดียวก็พอแล้ว
พอเท้าเสือแล้ว
มาพันลาดพันมากินนี่โพด
เด้อกินน้ำซาเด้อท่านผู้ชม
เรา
น้ำซา
สุดยอดเลยน้ำซานะ
มื้อนี้ปราศจากของเมาเนาะกินน้ำซาเอา
เข้าไปอยู่เฮือน มันใส่ดำ
นมวันนะ
ตัวนั้นมา หม้อหันอันต้มน้ำมันซื้อไหม ต้มน้ำปลาไปให้หลาน
ในแบบเรากินไปกินหมอจุ่มอยู่แคมป์คลองกับหมอนี่แหละเนาะ ซ้ำนี่ว่ะ
ฟดละฟดดีได้นะ
หมอจุ่ม
มาจุ่ม ฟดละฟดฟดเรื่อยๆเด็กนอนอาบน้ำมานะฮะว่ากัน
นั่ง
นี่เห็นอาบน้ำ
มาแล้ว สจานนะ
เอาซื้อจาก
ใจมาละแล้ว
มาเด้อมาเด้อ
พิงกี้
มาเด้อสุมอยากกินข้าวหนนะ
เทมาสิแกงน้อยอยู่เหือน
เอามาจากเขาก็กินตำลัง
เอาแก้วมา
กินเลย
แก้วมาให้ มาแก้วมาซีน
ห่อนห่อน
เอาบุษามันบ่มีเลี้ยงเลยล่ะ
ไปเรียนถุงผ้ากันต่อกันนะ
กลับเลยเด้อท่านผู้ชมมาเนี่ย
เอาเธอเราได้
กำลังออกจากบ้านพ้นม่วงพอดีฝนตก
ตัวนี้เหรอ หิ้วมาแล้วบ่นะ
อาเฮือนว่าบ้านนี่ไปเรียกหัววะ
นั่น
บ้านน้อยๆ
60นี่บ่
นี่อีเมลมันพี่เลี้ยงอันอีอันนี้มัน
60 หนึ่งวะ
อันนับผู้กันผู้ไม่บางจะอัด
อี
ตอนนี้ออกมาเฮือนป่ามาเอาเขามาสี ยังร้ายว่าเขาฮะ เนี่ยเขามีโควิดวะคือใส่ผ้าอัดปาก <laughs> ป้า ยังหลายแท้อันนี้นะ เดี๋ยวนี้เดือน6เลยได้ ถ่ายเดือนหาต่อเดือน6เลย แม่เขายังหลายๆ เปิดเอาเองบ่ได้ถือกระแจมา โอ้ยังเต็มเหล่าอยู่เลยเขาตั้งหลายเลี้ยเนี่ย
เอาไปเพื่อนไม่เข้าเลยเด้อ
เอายังไปเผื่อกล้วย
กล้วย
นึกว่าเขามีโควิดจังใส่ผ้าอัดปากเนาะ
เฮ้
<laughs>
บอกกินข้าวเจ้าก็มาข้าวไหม้
มันแข็งวะตัวเก่าฮะ
ข้าวเก้ามันนึ่งนั่นเด้เพราะว่ามันนึ่งใส่หม้อกระทะ
ได้คือกัน
มันที่คาน
เขาอ่อนได้นี่ พันนี่ยังก่อเพิ่นใส่
450 ปี
1450 ปี
เข้ากับซื้อมวนอะไรบ้าน
ยังหลายแท้เนาะตอนทวิตเพียงใสตอน
อันนี้เข้ามาตั้งแต่นานมันยังไม่ได้กินเลยนะปีนึงก็ได้เท่านี้
อ๋อ อันที่กินหันตะกี้ใส่กระสอบไว้ปะ
แม่นซัมเมอร์หมด
ป้าเขาสลายเท่าไหร่วะ
ยังหลายหลาย ของเจ้าเลยเรือจักสอบ8 สอบโอ้8 สอบ
เนี่ยพ่อยุ่งของบริษัทกินแล้วก็ได้กระโดด
เปล่าเขาเด้อสิเข้าอยู่บนมือบอก
พอดีแล้วสิเป่าใหญ่ได้นี่
เอาไปมาได้เป้านึงได้เอ่ยสิก็มาได้ครึ่งนึงบ่น่ะ
บอนี่เป่าใหญ่ ลายอยู่ลายอยู่
ไปซีแล้วมาได้ครึ่งเป้าบ่น่ะเรียก
เป่าใหญ่ ย่อซอยเลย
ได้หมดเลยก็เอาแล้วไปให้ป๊อปซื่อ
ป้าคุณไม่ค่อยพูดถึง อย่างนี้ดีไหม
อย่านั้น
ทำนี่บ่นะ มาลง
ได้แหละได้แหละ
ไปเอาอันนั้นมาให้กันตักข้าวเป็นกาแฟได้ไหมอันสีบัวนะ
บริเวณอ้อมเฮือนกะโอ้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หลายได้ นี่ ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วเนาะ <laughs> ล่องชานฝนมาอีกแล้ว